ต่อไปข้อสิบ ดู ข้อสิบข้อสิบ เอาดูครับเร็ว จุด x จุด y จุด z ดูนะครับ วงจรไฟฟ้าดังรูปนะเขาบอกว่าผ่านความต้านทาน R ทั้งสองตัว ถามว่ากระแสไฟฟ้าที่ผ่านจุด x จุด y จุด z ใครมากใครน้อยอ้าวนักเรียนกระแสไฟฟ้ามันมาจากไหน กระแสไฟฟ้ามาจากไหนอ่ะสมมติว่าตรงนี้ไหลออกมาหนึ่งแอมแปร์ สมมุตินะหนึ่งแอมแปร์นะ ไหลไปไหน มันก็ไหลผ่าน Z ใช่ไหมกี่แอมป์ หนึ่งแอมป์แล้วไหลผ่านนี่กี่แอมป์ หนึ่งแอมป์วงจรนี้ทั้งวงกระแสไหลทำไมกันหมดเลย ทั้งวงจรกระแสไหลทำไมกันหมดเลย เท่ากันหมดเลยตอบข้ออะไร ข้อสิบตอบ choice สี่จุด x จุด y จุด z กระแสไหลทำไมกันหมดเท่ากันหมดเพราะว่าตอบแบบอนุกรมนะตอบอนุกรมกระแสเท่ากัน เรียบร้อยครับต่อไป